สามห้า
ติดหากใหม่คือเขาเจ้าเฮ็ดเอง
ไหนเขาจะเอามาขาย
ไม่เขาเจ้ามาดัดไว้เด้นี่
โอ้ยจะไปได้สูบดาขึ้นมาเนาะวัน
เขาเจ้าย่านน้ำดินไหลเสาะ
อีซุปบ่ได้หรอกยังสามารถคน หมื่นหมื่นเดี๋ยวกูใส่เกือบคุณ บ่หักบ่หนุ่ม
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
บอกเล่าอันบอกเล่าให้เด็กหน่อย บอกให้เราไปอยู่ให้เด็กหน่อยไปอยู่น้ำหมูน้ำเด้อเผื่อเทือมออกลูก
อะไร ลืมบอกเราต้องเงินอี หัวพันอยู่ใน
ก่อนขึ้นเราขออนุญาตขึ้นชมบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนภูลังกานะคะ ขอให้เราทุกคนขึ้นลงด้วยความปลอดภัยบอกชื่อนามสกุล แล้วก็ขออนุญาตได้เลย
อ๋อมีห้องน้ำอยู่ตัวข้างบน
โอ้ยอยากเรียนน้ำแล้ว น้ำท้องเต็มน้ำว่าน้ำเต็มท้อง
โอ้ย ยังมีเด็กทั้งเสื่อมคนยังเฮ็ดบ่ทันเดียวตัวนี้
ได้ที่พึ่งพิงพอดีเลยอ่ะ ห้ามพิงนะ
ไปทางไหนครับวันนี้ โอ้ยมันทางพี่เด้อ
กระจก
อ๋อเตี๋ย
เดี๋ยว เออพาตักเสือ
พี่ตากเสือ
เสือเป็นตาอย่างดีแต่เลือกออกออกมาจากรถมา
พี่ตากเสืออีกแล้ว
ย่านี่ดี
ไปไปยืนที่ท่าให้
บ่ได้
หันหน้ามาไป
หือ
ไปเยอะ
เอาซ้ำนี่ละ
วันยังไหว เฮ้ย ผมขอ ไม่ด่วนเนาะ ขอพักแป๊บนึงเนาะ
L จุดสูงสุด ของถ้ำนาคา ภูลังกา
พ่อ
ฮะ
กินอาหารให้เรียบร้อยกินน้ำให้เรียบร้อยแล้วคนไปเป็นคนไปกินเด้
ซื้อแว่นตายังนี้ลืมมาไหมวะ
กินฉันไม่เป่า
กินขนมกินนมกินได้บ่ครับนม
นี่จ้ะ
นมกันนะ
เอาอยู่บ้านนั่นน่ะสองคนนั่นน่ะ
เอาเพิ่นคือว่าบ่ให้กินยาข้างในคือขวดเพิ่นก็ออกมาอย่างไร
โอ้ยคนเก็บบัตรทางอื่นเที่ยวเห็ดมือแน่
คือมาขัดแต่นอกหัน
โอ้ยหัวเขาเสือสิได้ไปบูรณะภาพย่างคักแล้วเด้อนี่
คุณนอนต้องทำลายกันบ่
ทำไมเขาฝากกินบ่
เอาน้ำโคกเพิ่นคือแข็งอยู่ ฮะ
เอาอันนั้นเลย
ปิดมาเนาะ
มามามาใจกันแม่ เจ้าของ
เอามาขายบ่
ชื่อว่า เท่าไหรครับแม่ อะไรให้ค่าน้ำเพิ่นนั่นเอามาเอามา มา
ได้ก่อก่อน
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ครับได้เรียนได้ลูก
กล้องมาค่ะ เอากล้องมาเอากล้องมา ยังยังมาบอกว่าอะไร เดี๋ยว
เป็นคัตเตอร์ให้ผม
หนึ่งสอง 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 เดี๋ยวนะ
ส่งไปแน่นอน
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ได้ก็คืออะไรงามท่านแม่คือเลย นี่งาม ท่านนี้งาม
มุมนี้จะไม่เหมือนเพื่อนด้วยแบบ ใช้มุมนี้
นี่โอ้ยมันคือแบบ อืม เสียนเนี่ยถ้าเสียนเดี๋ยวตัด
เหยียบไปเหยียบมาเนี่ย
เสียงแรกที่พาไปนะก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
เหยียบไป
ไม่ใช่ตัดเฉพาะคอจะมีต่อไปอีกนะ
ตัดตัด ข้อโตไปยังไง สีมีบัตรข้อเนี่ยบ่
เอออย่าพูด
เห็นไหม เห็นปะ คือตาของเราตรงนี้นะตรงนี้ไหมคือตาดี
รูจมูก
ตายสิไปอยู่ต่ำกัน
บ่คือดังเออดังดังว่า
คือตาต่ำเลย
นี่ตาต้องอยู่ช่วงนี้นะช่วง
มึงนี่
เดี๋ยวเนาะตาเป็นตาก็อยู่ช่วงนี้เนาะ อันนั้นหูดัง
จีอยู่นี่
เออไม่ไปใบมาหาใบ เอาตัวไปไหม
ลูกเนี่ยกูเสียกูเสียท่านี่นะสบาย
จะเข้ากล้องก็มา
เอาคีโพครับอันเขาน้ำจากไหน
พวกกูละมือ
พอเห็นไหม
บ่เห็นนะ กล้องเขางานกล้องกล้องไม่ต้องขาว
โอ้ยก็เอาปก ก็เอาปกติเนาะก็จวด
เอาเนี้ยเอาอันนี้ไหม
กล้องนี้มันขี่ตัว
กูมีความสุข
กูมีความสุขกับการขี้ตั๋ว
คีโพแบบนี้
เป็นอย่างน้ำกี่โผล่กันเนี่ย กี่โผล่เนี่ยเป็นเอิญว่าครอบเสียงค่ะ
ได้
ขอพรธุรกิจการงานการงาน สามารถกระซิบบอกกันได้กระซิบให้ดังก้องเลย ไม่ใช่มีคนที่ทำที่ขอ เป็นครอบเสียงขอพรแมนจ้ะ
อืม ภายในสิ้นเดือนนี้
ขอพรได้ค่ะ
อันนี้ตาวะ
คือมันวะ
คือคือตา
อ่าจินตนาการเลยค่ะ
บอตรงเบิ่งไกลๆค่ะเอาซุ่มกับไปไกลมันบ่
เอามาทายคนที่แล้วเนาะ คือว่า
ต้องถ่ายไปไกล
เนี่ย เดี๋ยว เอาเบิ่งเสื้อนี่เนาะ
แม่นแม่น
ตาก็อยู่ตรงกลาง โอ้มาค่ะเลยเนาะ ตรงนี้จะเป็นตาเนาะ เห็นก่อนมันจะเป็นตาเพิ่น สังเกตดีๆเด้อ
นั่นไม่ใช่นะนี่ก่อนนั้นจะเป็นตานะ ลงมาจะเป็นตาเออ นี่นะก้อนนั้นนะ เออนั่นละนั่นละเออนั่นละเออนั่นละก้อนนั้นจะเป็นตา ลงมาส่วนนี้สิเป็นปากนี่ นี่นี่ละหัวนี่
นี่เพิ่นบอกกระซิบนี่นี่ กระซิบนี่ กระซิบว่าว่าเพิ่น เนี่ยกระซิบ ปาก
อืม
ค่ะ คือจิตสั่น
นี่เป็นหัวใจนาคานะคะ ขอเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพขอให้
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกชิ้นส่วน
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกครอบเสียง
ม้ามตับปอด
สะดือคืออยู่ข้างบน
นี่คืออะไร
ขอพรอย่าลืมบอกชื่อนามสกุลทุกครั้งที่ขอ อันนี้ต้องต้องถอดหมวก ถอดก็ดีค่ะ
หัวใจ
หัวใจหัวใจขอพรเรื่องสุขภาพค่ะ
อันนี้ขอยังไง
ขอพรธุรกิจการงานการเงินเจ้าเนี่ยค่ะ อันนี้ใครที่ถ่ายรูปมารอเลยค่ะ อันนี้เป็นทางเข้าเมืองบางบทของเมืองลับแลนะคะ เพราะว่าเคยมีพระอาจารย์เขาไปค่ะเพิ่นเข้าไป เพิ่นไปฉันเขาขึ้นบ้านใหม่เพิ่นเข้าไปข้างในละมือนึง แต่ว่าข้างนอกนี่คือ เจ็ดมือ จ้ะ อันนี้เขาเจ้าสิถ่ายรูปกันค่ะ เข้าไปถ่ายรูปได้
ปลายปากเนาะเป็นกด
สิบ่หลุดเข้าไปบ่
บอก
โอ้ย
เฮาบ่ได้
มันบ่ได้เขาสิเขาไปง่ายๆ
นั่นปานนั้นเนาะ
บ่
เราไม่บริสุทธิ์ขนาดนั้น
เดี๋ยวของอุ้ยให้แม่อุ้ย ให้กูรักไง
ไปผู้บ่าวไปถ่ายรูปด้วยกัน
เอามือกระหันมานี่ แม่กับบ่ถอดนะพอ
บอมันเท่